รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
วันนี้เราลงพื้นที่ไปดูกิจกรรมดีๆของชาวมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ที่นำข้าวสารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางและคนพิการที่มารอเข้าแถวรับข้าวสารจากมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ในประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี 2568 ที่บริเวณหน้าสวนราชานุสรณ์ถนนพญากำจัดอำเภอเมืองลพบุรีมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์นำโดยนายสุวัฒน์อเนกศักยพงศ์ประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์นายจักริด ลิ่มศิลารองประธานมูลนิธิพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิร่วมแจกริสแบนด์ให้กับประชาชนที่มารอขอรับข้าวสารที่ทางมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์จะทำการแจกจ่ายในช่วงของเวลาต่อมาโดยแบ่งออกเป็นผู้สูงอายุคนพิการและบุคคลทั่วไปหลังจากนั้นในเวลา 12 นาฬิกาที่บริเวณสำนักงานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ถนนพระปรางสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีได้มีการแจกข้าวสารให้กับผู้ที่มีริสแบนด์โดยเฉพาะผู้สูงอายุและคนพิการจะได้รับก่อนจำนวนหนึ่ง กระสอบมีน้ำหนัก 10 กิโลและเด็กจะได้รับ 2 กิโลซึ่งผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับนางสายใจอายุ 68 ปีซึ่งขาซ้ายพิการขาซ้ายขาดต้องใช้ไม้พยุงได้กล่าวว่าตนเองเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์โดยได้นั่งรถไฟกันมาตั้งแต่เช้า2คนกับสามีเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาและมาขอรับข้าวสารในครั้งนี้เพื่อกินกับครอบครัวและดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รับข้าวสารแจกในครั้งนี้ซึ่งการจะ ได้ข้าวสารในครั้งนี้ถือเป็นประเพณีทิ้งกระจาดที่มีมาจากคติความเชื่อพุทธศาสนามหายานของจีนซึ่งเชื่อว่าพระพุทธองค์ทรงแนะนำพระอานนท์ให้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ด้วยการอุทิศส่วนกุศลและแจกจ่ายทานแก่ดวงวิญญาณเร่ร่อนและผู้ยากไร้โดยมีตำนานเล่าว่าพระอานนท์ได้พบเปรตตนหนึ่งที่ทุกข์ทรมานจึงได้กราบทูลพระพุทธเจ้าและทรงแนะนำให้นำเครื่องบูชาต่างๆใส่ภาชนะที่เรียกว่า โก๋ไถ่หรือกระจาดแล้วแจกจ่ายทานจนกลายเป็นประเพณีทิ้งกระจาดที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่มีความเชื่อถือกันมาพระพุทธเจ้าและพระอานนท์พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พระอานนท์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ด้วยการทำบุญให้ทานแก่ดวงวิญญาณ ยากไร้หรือที่ดวงวิญญาณไม่มีญาติที่กำลังทุกข์ทรมานสำหรับการแจกข้าวสารหรือทิ้งกระจาดของมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ในครั้งนี้มีผู้มาขอรับข้าวสารจำนวนกว่า 8,000 รายรวมเป็นข้าวสาร มากกว่า 80,000 กิโลกรัม ข้าวสารเหล่านี้ก็ได้มาจากการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาชาวจังหวัดลพบุรีด้วยเช่นกัน ซึ่งนี่ถือว่าเป็นบรรยากาศในการทิ้งกระจาดของมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ในครั้งนี้ โดยมีประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้ยากไร้ ผู้พิการ และบุคคลทั่วไปเดินทางมาขอรับข้าวสารที่ทางมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์จัดกิจกรรมทิ้งกระจาดในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก จนทำให้บรรยากาศบนถนนพระปรางสามยอด หน้ามูลนิธิลพบุรีสงเคราะห์ยาวไปถึงหน้าสวนราชานุสรณ์ คือถนนพญากำจัด มีประชาชนมายืนรอกันตั้งแต่เช้า แต่ทางมูลนิธิก็ได้จัดให้เป็นโซนๆ คือให้ผู้สูงอายุและผู้พิการได้เข้ามารับข้าวสารก่อน ซึ่งทุกคนที่ได้ข้าวสารไปคนละ 10 กิโล ทำให้ดีใจเป็นอย่างมาก ที่ทางมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์แจกจ่าย ซึ่งสามารถไปบริโภคและร่วมกับครอบครัวได้กันอย่างหลายวัน ทำให้ทุกคนต่างดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมและได้ข้าวสารกลับไปในครั้งนี้ ซึ่งนี่ถือเป็นบุญเป็นกุศลของทางมูลนิธิลพบุรีสงเคราะห์ที่จัดสืบทอดกันมานานนับ 10 ปีแล้วที่มีกิจกรรมเทกระจาดนำข้าวสารแจกจ่ายให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้ รวมถึงผู้พิการและบุคคลทั่วไป